ความน่ากลัวของงูเห่า เมื่อสัตว์ป่าเจอมนุษย์ในที่นอนคุณคงได้ยินข่าวเกี่ยวกับยายที่นอนหลับอยู่ดีๆแต่โดนงูเห่ากัด ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทำให้หลายคนกังวลและสงสัยว่าทำไมงูจึงฉกยายได้และงูเห่าที่กล่าวถึงนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้าง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราควรป้องกันอย่างไรเมื่อพบเห็นสัตว์ป่าใกล้บ้าน แต่ก่อนที่จะเข้าไปในข้อมูลลึกๆมาพูดถึงสิ่งที่ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์นี้กันก่อนคือ พฤติกรรมของงูเห่า และความเข้าใจของมนุษย์ที่ผิดพลาดอย่างไร 1. งูเห่าพ่นพิษสยาม มหันตภัยที่ซ่อนอยู่ในบ้านงูเห่าพ่นพิษสยาม Naja siamensis เป็นสัตว์ที่มีพิษอันตรายออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท ซึ่งสามารถพ่นพิษได้ในระยะ 1-2 เมตร งูชนิดนี้พบได้ทุกภาคของประเทศไทย นอกจากภาคใต้ ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นจังหวัดที่มีรายงานพบงูเห่าพ่นพิษสยามบ่อยครั้งงูเห่า มีพิษที่ใช้ในการล่าเหยื่อและป้องกันตัว ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องอาจทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้แต่ที่น่าสนใจคือทำไมงูเห่า จึงฉกยายที่นอนหลับอยู่ดีๆ 2. ทำไมงูเห่าจึงฉกยาย งูเห่าตัวดังกล่าวสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของยายขณะที่ยายกำลังนอนอยู่เป็นปกติของมนุษย์ ที่เวลานอน จะต้องมีการเคลื่อนไหวบ้าง แต่ด้วยความที่งูเป็นสัตว์ที่สายตาไม่ดีเขาจึงโฟกัส จากสิ่งที่เคลื่อนไหวสิ่งใด ที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเขา และมีการเคลื่อนไหวไปมาจะทำให้งูคิดว่าสิ่งนั้นคือภัยคุกคามหากสังเกตดีๆในตอนที่ยายยังไม่ขยับตัวงูเห่านั้นยังเลื้อยอยู่ปกติไม่มีท่าทีก้าวร้าว หรือจะฉกกัดแต่ทันทีที่ยายขยับแขนทำให้งูตกใจ และแผ่แม่เบี้ยเตือน ซึ่งหากมองละเอียดอีกนิดจะสังเกตเห็นว่าจังหวะที่ งูเห่าแผ่แม่เบี้ยนั้นตรงกับจังหวะที่ยายขยับมือพอดีจากนั้น งูตัวดังกล่าวก็เลื้อยไปที่มือของยาย คาดว่าไปดมกลิ่นเพื่อตรวจสอบความปลอดภัย 3. งูเห่าไม่ใช่ศัตรู ความเข้าใจที่ผิดพลาดบางท่านอาจสงสัยว่างูเห่า จับความร้อนได้จากผิวยายหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วงูเห่า ไม่มีรูรับความร้อน หรือที่เรียกว่าพีออกันโดยในประเทศไทย มีงูที่มีพีออกันได้แก่งูเหลือมงูหลามงูกระปัดและกลุ่มงูเขียวหางไหม้สำหรับงูเห่า จึงใช้การรับกลิ่นและโฟกัสสิ่งที่เคลื่อนไหวเป็นหลักขณะเดียวกันยายคงรู้สึกได้ว่ามีอะไรมาสะกิดโดนมือคาดว่าเป็นลิ้นของงูที่ยื่นมารับกลิ่นยายก็เลยขยับมืออีกหลายๆ ครั้งทำให้งูนั้นตกใจ และฉกเข้าที่ปลายนิ้วของยาย จึงเป็นเหตุผลว่ายายนอนอยู่ นี่ทำไมจึงถูกงูฉกได้ 4. ปฐมพยาบาลเมื่อถูกงูกัด วิธีการที่ถูกต้องอันดับแรก ต้องตั้งสติก่อนและรีบล้างแผลให้สะอาด หากงูที่กัดยังอยู่ในบริเวณนั้น ให้รีบถ่ายภาพเอาไว้แต่ถ้าหายไปแล้ว ก็ไม่ต้องตามหาและขยับส่วนที่โดนกัดให้น้อยที่สุดใช้กิ่งไม้ หรือด้ามอะไรแข็งๆดามไว้ได้ก็จะดีมากรีบไปพบแพทย์ โดยเร็วที่สุด และเพื่อความปลอดภัย ควรมีใครสักคนพาไปห้ามดูดพิษห้ามขันชะเนาะห้ามเอา สมุนไพรหรือมะนาวทาห้ามรนอแผลด้วยไฟห้ามกรีดแผลเมื่อไปถึงโรงพยาบาลแล้ว ให้นำรูปงูให้แพทย์ดูเพื่อรับการรักษาอย่างถูกต้อง 5. ป้องกันงูเข้าบ้าน วิธีการที่แท้จริงจัดการบริเวณบ้านก่อน เป็นอันดับแรก เพราะหากบริเวณบ้านมีความรกจะทำให้เกิดเป็นแหล่งหลบภัย และแหล่งอาหารของงูหากมีช่องโหว่ในบ้านให้ปิดช่องและอุดรูให้หมดไม่ว่าจะเป็นรูตามกำแพงหรือช่องใต้โพรงบ้าน เพราะจะทำให้เป็นทางผ่านของงูและงูอาจเข้ามาหลบภัย ในบริเวณบ้านเราได้หรือจะใช้ตาข่ายช่องเล็กล้อมรอบบ้านไว้ก็ป้องกันได้ดี เช่นกันการสร้างกำแพงสูงๆสภาพดีไม่แตกง่าย ยังสามารถป้องกันอย่างอื่น นอกจากงูได้ด้วยพืชพันธุ์ไม้กันงูไม่ช่วยผงไล่งูไม่ช่วยมะนาวไม่ช่วยขี้เถ้าไอ ไม่ช่วยกำมะถันไม่ช่วยกรวดและหินเกล็ดไม่ช่วยน้ำมันต่างๆไม่ช่วย 6. งูเห่า สัตว์ป่าที่มีประโยชน์งูเห่า เป็นงูที่มีประโยชน์มากๆ ถึงแม้เขาจะมีพิษอันตรายถึงชีวิตแต่หากเราไม่ทำให้เขาตกใจก่อนเขาก็ไม่ทำอะไรเราแน่นอนเขาเป็นงูที่มีความสำคัญทางการแพทย์ไทยอย่างมากพิษของเขานำมาทำเป็นเซรุ่มต้านพิษงูและตัวของเขาเองยังสามารถช่วยควบคุมประชากรสัตว์ฟันแทะเช่นหนูได้ดีมากๆเลย อีกทั้งยังเป็นแหล่งอาหารให้กับผู้ล่าชนิดอื่นเช่นงูนกเสือและอื่นๆ การที่เราทำร้ายเขาโดยไม่จำเป็นอาจทำให้สูญเสียประชากรงูไปจากระบบนิเวศหนึ่งชีวิต 7. การอยู่ร่วมกันของมนุษย์และสัตว์ป่าทุกสถานที่เคยเป็นป่าเคยเป็นบ้านของเขามาก่อนเขาเป็นสัตว์ป่าและอยู่มาก่อนเราเขาก็แค่ปรับตัวให้เข้ากับชุมชนในปัจจุบันเมื่อเป็นเช่นนั้นก็อยากให้คนเราได้ปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับเขาด้วยและอยากย้ำเตือนอีกครั้งว่ากลุ่มนี้ตัวอะไรไม่ใช่พื้นที่ให้แสดงความคิดเห็นยุยงให้กำจัดสัตว์ท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆอยู่แล้วทั้งสิ้นจุดประสงค์หลักของกลุ่มคือการศึกษาชนิดสัตว์พฤติกรรมอนุรักษ์สัตว์ท้องถิ่น และหาวิธีป้องกันอย่างถูกต้องเพื่ออยู่ร่วมกันได้อย่างสันติล้วนรักตัวกลัวต่อ หายกันทั้งนั้น